สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการรับไอเทมกล่องสุ่ม Alphamon Awaken หรือ AOA แบบฟรีๆ ในอีเวนต์นี้เลยนะครับ บอกเลยว่าทุกคนมีสิทธิ์ได้แน่นอน กล่องสุ่มนี้นะครับสามารถสุ่มได้ทั้ง AOA และ AOX แล้วก็ยังมีตัว อื่นๆอีกอยู่ในกล่องนั้น เรียกได้ว่าฟรีแจกยับแน่นอน แต่ทีนี้เราจะรับกันได้ยังไงมาดูกันนะครับ อันดับแรกทุกคนเข้ามาในเกมแล้วนะครับ แล้วกดตัว E ทันทีเลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นกิจกรรม login แล้วเพื่อนๆ มากดในที่ช่อง Daily Check Event นะครับ มากดตรง Event ขอบคุณ Appreciation นะครับ ทีนี้มันก็จะระบุเป็นวันๆแล้วว่าแต่ละกล่องแต่ละวันจะได้ แบบไหนบ้าง จะเห็นได้ว่ากิจกรรมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมนะครับ ก็คือวันนี้สามารถรับได้เลยกล่องแรก แล้วก็มีวันที่ 15 16 ส่วนวันที่ 17 18 จะเป็นผลไม้โฮเมนะครับ ก็จะไม่มีกล่อง ทีนี้หลังจากนี้ก็จะมี 19 20 21 22 23 24 ส่วนวันคริสต์มาสก็จะได้ชุดเวล 30 วันนะครับ ชุดเวลเป็นชุดฟุตบอลสีเหลืองนะครับ เป็นชุดเวลคูณพันนะ ดีดีเลยทีเดียว 30 วัน แล้วก็วันที่ 26 เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็ยังเป็นกล่องขอบคุณอยู่นะครับ ตามตารางในกล่องนี้จะมีของขวัญแตกต่างกันออกไป แต่ย้ำเลยว่าทุกกล่องมีที่สุ่ม AOA 1 ชิ้นแน่นอน นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ที่สุ่ม AOA 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นในอีเวนต์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ารายละเอียดแต่ละกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ผมได้เปิดข้อมูลดูในเว็บไซต์ของ Gameking แล้วนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่า ในกล่องจะเห็นได้ว่ามีกล่องสุ่ม AOA อยู่อย่างละ 1 ชิ้น แต่ จะมีไอเทมเพิ่มนะครับ เช่นวันแรกเนี่ยจะได้ชุดเซตอากุมอน 7 วันนะครับ วันที่ 2 จะเป็นผลไม้ 5 ชิ้น วันที่ 3 จะมี แม่เหล็ก ID card 7 วันนะครับ วันที่ 4 จะมี backup 5 2 ชิ้น วันที่ 5 จะเป็น costume อากุมอนอีกแล้วอีก 7 วันนะครับ วันที่ 6 จะเป็นแลมอนระดับ 5 วันที่ 7 ก็จะเป็น backup ระดับ 5 2 ชิ้น วันที่ 8 เป็น skill tamer นะครับ วันที่ 9 เป็น ID Magnetic อีกแล้วนะครับ แล้วก็วันที่ 10 จะเป็น เซต ดิจิโคนชั้นดีนะครับ จะเห็นได้ว่าของค่อนข้างดีเลย เพียงแค่เรา login ให้ตรงตามเวลาเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อเราเข้าหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็กด receive ไปเลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ของก็จะเข้ามาในตัวเราแล้วนะครับ นี่ อยู่ในของแล้ว ปึ๊บ แล้วก็คลิกขวาได้เลย จะเห็นได้ว่ามีที่สุ่ม AOA นี่แหละคือสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่าของนี้อยู่ในช็อปค่อนข้างราคาแรงเอาเรื่องนะครับ มันแจกเราแบบนี้ก็พยายามอย่าพลาดกัน ส่วนของพวกนี้ก็จะเป็น ชุดอากุมอนแบบนี้ขอบสีแดงมันจะยึดติดตัวละครก็ น่าจะชาร์จไม่ได้นะครับ ใช้ 7 วันหมดแล้วหมดเลย ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันก็แจกฟรีมาก็สะสมกันได้ อย่าเพิ่งไปกดมันออกมานะ พยายามสะสมให้มันเป็นในรูปแบบนี้ก่อนจะใช้ค่อยกดมันออกมานะครับ ส่วนวันอื่นๆก็ รอกด login รับได้เลยนะ ทีนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่า จะสแกนวันต่อวันไหม หรือจะรวบรวม 10 วันแล้วสแกนทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอ ให้ทุกคน มีดวงกับสิ่งนี้ ผมรู้สึกว่ากิจกรรมก่อนนะมันแตกกันไปเยอะแล้ว กิจกรรมนี้คนที่ยังไม่แตกก็ขอให้ได้ AOA กันทุกคนนะครับ โชคดีทุกคนโชคดี ผมด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองแอบสแกนนะครับไปวันนี้บ๊ายบายเจอกัน อย่าลืม 1 ID รับได้ 1 ตัวละครเท่านั้นนะครับ